สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Brother Channel กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Godzilla นะครับ ก็เดี๋ยวนะผมให้ดู ก็เป็นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมถือกล้องให้ดูนะ ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่าภาคอะไรนะนี่คือ เป็นของขวัญวันเกิดผมนะครับล่วงหน้านะครับ แม่สั่งมาให้นะครับผมก็ วันเกิดผมคือวันที่8มีนาคมนะ นี่จะเป็นตัว Godzilla นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น 2019 หรือว่า 2014 นะ เดี๋ยวผมจะมาแกะกันเลย เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม ขอย้ายที่ในการรีวิวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมขอรีวิวหน้า ทีวีนะ ก็ มารีวิวกันเลยนะครับ ผมก็ขอปรับกล้องมาหนึ่งคือเพิ่งกลับมาจากเลิกเรียนเลยนะ แล้วก็ นี่แม่ส่งวัสดุมาให้นะครับ ประมาณนี้ ก็นี่ถุงนี่ผมชอบเล่นมันผมป๊อกแป๊กนะครับ ก็มาเก็บกันเลย โอ้ my god ตัวนี้ก็ราคาก็ถือใช้ได้เลย ประมาณ500กว่าๆนะครับผม ราคาก็แพงอยู่ นะ เดี๋ยวนะ ผมจะเก็บอะไร ต้องหารอยก่อน รอยพลาสติก ใช่ดิเขาเรียกว่ารอย ติ๊กไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกว่าสติ๊กเกอร์นี่ผม ทำมันก่อนนะ อุ้ย ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ โอเค มันเป็นยางทุกคน ผมคิดว่ามันแบบเป็นปูนแข็งๆปูนมาสเตอร์แข็งๆนะแบบ ประมาณเราเรียกว่าแข็งๆนะครับ แข็งทื่อนะ มันเป็นงาน ไม่เป็นงานจริงนะ ทุกคนดูดิแบบมันนิ่มมากเลยเนี่ย มันน่าจะโดนความร้อนไงถึงมันนิ่มอ่ะ เพราะว่าส่งวัสดุไง รถหลังรถมันก็ร้อนไง นี่ เฮ้ยทุกคนงานก็สวยอยู่นะ 2014 นะครับผม ทำไมผมถึงดูออกพวกคีบหลังนะครับ มาเดี๋ยวผมแกะก่อน ขอเถอะอย่า ผิดรูปนะเพราะว่าถ้าโดนความร้อนมันจะสามารถบิดเบือนได้นะครับ นี่หรือเปล่า เดี๋ยวขอเนี่ยตรวจสอบก่อนนะครับ นี่ฮะรายละเอียดคือสวยนะครับ นี่ของขวัญวันเกิดผมจากแม่นะครับ นี่เป็น Godzilla นะครับ 2014 ดูจากคลิปหลังมันจะเป็นแบบนี้ตรงๆ แล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับ โอเค นี่คือแบบส่วนที่ยากสุดของส่วนประกอบของงาน soft vinyl นะครับ คือการใส่หางนั่นเอง บางคนเขาอาจจะใช้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะไดร์เป่าผมนะครับนี่คือ ผมไม่ใช้พวกผมแบบกลับสดเลยนะครับเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะ แบบนู่นนี่นะไม่ได้เตรียมใช่แล้วครับ ต่อง่ายเพราะมันตัวความร้อนมาแล้วมันก็เลยแบบ มันก็เลย ประกอบง่ายนะครับ นี่ ดือดือดือ ดือดือดือ นะครับ นี่หัวจรดไปนะครับ ความสูงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ ผมต้องไม่เดี๋ยวผมต้องมีตัวที่มาวัดนะครับ นี่ขวดเท่าประมาณขวดเท่าน้ำแดงเฮบูบอยนะครับ นะแม่ผมส่งภาพมาให้นะครับ ตัวนี้ประมาณเท่าน้ำแดงเฮบูบอยนะ เอาไว้จะโมเดลGodzilla ปี 2000 นะครับ มาเทียบกันเลย Godzilla ปี 2000 นะ โอเค รู้สึกว่า Godzilla ก็หมีจะใหญ่กว่านะครับ เพราะว่า Godzilla ปี 2000 คือมันไม่ได้เงยหน้าไง แล้วก็อาจจะเป็นตัวที่เล็กกว่าด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็โอเคจะมารีวิวนะ เฮ้ยจะมายืนอย่างนี้นะหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ เขาเห็นผมอย่างที่ผมบอกมันอาจจะเบี้ยวนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บาย